สวัสดีครับ วันนี้เรา กลับมาดีคีกับ The Last of Us กันต่อนะครับผมนะไปครับเราต้องไปหากลุ่มหิ่งห้อยที่มหาลัยนะตอนนี้ไม่ถึงมหาลัยเลยผมรู้ว่าถึงแล้วไปอีกตอนแรก
Go on, scoot. Get on.
ไกลอะเนี่ยทำไมไม่ไปอะไรอะมีไฟด้วย เดี๋ยวเข้า เอาไปสิม้าเอ้ย
Hey, what about over there?
คนนั้นล่ะ คนไหนบนนั้นเออเห็นแล้ว
Yeah, that looks like a way in.
เออมันจะไปทางเข้านะ ประตูนี้เปิดได้ไหมอะ เปิดได้โอ้ได้เหรอวะ เอลลี่ ไม่ลงมา เอาเราเราเปิดยังไงเนี่ย
<clears throat>
อืมไม่ไปอ่ะว่ะ
It's rusted shut.
สนิทเลยว่ะ
I'll have to find another way.
สงสัยต้องหาทางอื่นแล้วล่ะ
Maybe we can get over it.
เราอาจจะข้ามไปได้นะ แต่ตรงนั้นอะตรงไหนอะ
Pick up.
เอาเลย ตรงไหนวะตรงนั้นอะ ตรงนี้เหรอ ตรงไหนวะ ตรงนี้แน่เลยผมว่าโอ้ย เอ้ยต้องเดินเส้นนู้นปะเนี่ยเดินเส้นนู้นเดินเส้นนู้นโอเค ม้าวิ่งไม่ไปว่ะม้าไปเลยวะ อย่าเดินดิม้าเอ้ยมันเสียเวลากดวิ่งให้กูหน่อยสิ ผมวิ่งไม่ไปด้วยโอเคโอเคเดินก็ได้ แล้วม้าเกมนี้เป็นไรวะเดินไม่ค่อยไปเนี่ยฮะถามจริง คงไม่ค่อยอยู่ม้าเนี่ยเหมือนเป็นบั๊กอะไรสักอย่างเลย ฝั่งนี้เหรอที่เราต้องไปอ่ะหรือว่าไง อ๋อก็ไม่ใช่นี่หว่าแล้วหมายถึงอะไรวะที่บอกว่าข้ามไปทางนู้นอะทางนู้นทางไหน เอลลี่เอ้ยกูจะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยมาก็เดินช้าชิบหายเลยเข้ามานี้ ต้องไปทางไหนอะทางนี้เหรอเออน่าจะไปทางนี้มา เดี๋ยวทางนี้มันทางข้ามไปตรงนู้นป่ะไอ้ตรงนู้นมีของป่ะเนี่ย โอ้ยหมาแม่งก็มีปัญหากับกูจังเลยนะกูเบื่อกับหมาจริง จะเล่นหลับเดินจริงเลยเนี่ยท่านแม่งไม่ติดอะไรยากอะ ข้ามเต็นพวกนี้ไปได้ยังไง มีของใช่ไหมบอกกูทีว่ากูไม่ได้พลาด ไม่มีของ แล้วก็ ไม่มีเอ้ยมีขอบคุณครับตาหิ่งห้อย ไม่ได้สนใจ
Are we ever gonna find living fireflies?
เราเจอกลุ่มหิ่งห้อยเป็นเป็นไหม ไม่รู้สิ ตอนนี้คืออยากรู้ว่าจะเข้าไปยังไงน่ะ
Scoot back.
ไปไปเลย โอ้ย เข้าทางไหนวะทุกคน เข้ายังไงวะเนี่ย มันทำไม่ได้เลยจริงเหรอ คือแบบมันไม่มีอะไรตัดโซ่จริงเหรอวะเราเราพังโซ่เลยได้ปะ พังไม่ได้นะคือถ้ามึงเอาคอนทุบอะโจมันก็แตกแล้วโซ่มันอะทำไมไม่พังวะไม่เข้าใจ จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ยโอเคหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาผมรู้แล้วว่าต้องดันไอ้นี่เนี่ยแหละมาตอนแรกก็งงอยู่ว่ามันไม่ทำอะไร เออก่อนกูจะหาเจอ แม่งใช้เวลานานมากเลยไปหาข้อมูลมา ก็จะไม่หานะแต่มันมันไม่เปิดไม่ได้กูวิ่งวนไปนานๆแล้วเนี่ยวนแบบเสียเวลาที่ผ่านเลย ไปเร็วเข็นไปโจ เข็นไปฮะเพื่อไปเปิดประตูนั้น ไปเลยโอ้ เรียบร้อยแล้วโซ่ไปไหนวะ ตอนแรกกูเห็นโซ่ตอนมันดันออกมา กูไม่เห็นโซ่
All right, not what I had in mind, but it'll do.
ไม่เหมือนที่คิดไปเท่าไหร่เลยแต่ว่าก็ได้ผลแหละถือว่าได้ผลแล้วนะ เน้นได้ผลมากกว่าในของจริงป่ะ แล้วเราต้องไปไหนต่อเอ่ยไปทางเส้นนี้ใช่ไหม ผมว่าน่าจะเลื่อนมาแน่ๆเลยอ่ะให้สามารถปีนได้ฮะไปไอ้นี่ลงจากม้าแล้วด้วยแสดงว่าแล้วม้าก็ไปไหนอ่ะ What อ๋ออยู่นี่นึกว่าม้าหายไปไหนนึกว่าม้าแบบว้าหนีไปแล้วอีก ตกใจหมดเลย โอเคน่าจะขึ้นได้แล้วตรงเนี้ยไปฮะขึ้นดีกว่า โอเค มา แล้วก็ขึ้นทางนี้ต่อ โอ้ยขึ้นไม่ค่อยได้ ทางนี้ก็ขึ้นต่อใช่ไหมเอ้าขึ้นไม่ได้อะ ขึ้นได้ไหมเหรอทางนี้ต้องขึ้นได้ดิ เออนี่ไง โอ้ยทำไมคาซีนอะ
All
มีรี่
right, we're inside.
เอาละเข้า มาแล้ว
Come on, kiddo, give me your hand.
มาเร็วยายหนูขึ้นมาเอามา คนอยู่ปะเนี่ย
There you go.
อย่างนั้นแหละ
Thanks.
ขอบคุณนะคะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่เลยใช่ปะ
Let's look around.
ขอดูรอบๆหน่อยนะ ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ที่นี่เลยวะ เสียอะไรอะ พี่เบกเหรอผมว่ามีคนเว้ย คือมันมีไฟติดอยู่อะฮัลโหล อยู่ไหนกันวะน่ะ มันมันมีไฟติดอะผมคิดว่าน่าจะมีคนแบบยังอยู่เว้ยยังแบบยังไม่ได้ไปไหนอะ ไฟยังติดอยู่เลยอะเอ้ยมีล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีอะไร ล็อกเกอร์มี scrap ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ scrap เอ้ยตัวอัพเกรด
Here we go.
ต้องให้ได้อย่างนี้สิถึงเวลาแล้วสินะ โอ้ยไม่ได้เจอการอัปเกรดไปนานแล้วน่ะ อัพอะไรได้บ้างอ่ะ โอ้อัตราการยิงอัพไปก่อนเลยปืนนี้ โอเคต่อไปอัพอะไรต่อดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เสร็จเหรอ ต่อไปด้วยเหรอ <coughs> หรือไอ้ที่มันอัปเกรดในเกมนี้มันดูมันมันมันใช้ได้ผลจริงเปล่าวะความจุกระสุนอัพไปเลย ปืนนี้เอาให้เต็มไปเลยก็ได้มั้งผมว่าไหนๆก็ไหนๆละ ได้อีกไปเอาให้เต็ม เอาสุดท้ายน่าจะไม่พอแล้วมั้งแต่เอาให้เต็มไปเลยก็ได้ง่ายดี เอ้ยพอพอแค่นี้แล้วก็เอาต่อไปไม่เต็มเดี๋ยวความเร็วในการ reload ทันทีไม่เต็ม แล้วก็ส่วนปืนนี้หายากสิประเด็นอะ อืมกระสุนปืนนี้หายากยากเลยไม่ไม่ได้เจอบ่อยๆ โอเค เรียบร้อยใส่อะไรมาวะนะ เรียบร้อยครับอัพเกือบฟูแล้วไปหมดแล้วหมดของอัพแล้วไปดีกว่าปะ ถ้าได้กระสุนปืนนี้เยอะมันก็ดีสิก็แจ่มเลยแบบโอ้โหยอดน่าจะสนุกน่าดูปืนเนี่ยเพราะแบบเราอัพไปเยอะมากๆอะแต่ว่ากระสุนแม่งไม่มี
Now we're talking.
กระสุนแม่งมีอย่างน้อยอะ จากอัพปืนอื่นแต่ว่าอัพปืนนี้ไม่ได้ผลกว่าไง แล้วหลังมาคือแบบกระสุนกูแทบไม่มีแล้วอะกูแทบจะแบบ คือแม่งเกมเหมือนจะบอกว่ามึง stealth สิอย่าบุกอย่าบูสิกูสร้างเกมไว้ stealth นะไม่ได้สร้างเกมไว้บูนะแต่ถามว่าสนใจไหมก็ไม่ ผ้าเต็ม ยาว่ะ ยามีกี่เม็ดแล้ววะเนี่ย ของอะน่าจะคราฟไปแล้วปะขวดปวดนี่ไง คราฟไอยาไปเลยโอเคครับยาครบแล้วสามอัน แปดสิบแล้วขาดอีกนี่เท่านั้นเอง นิดเดียวเท่านั้นเยี่ยมครับ เราคราฟไอ้นี่ได้เปล่าอ่ะครับของอื่นได้เปล่าไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับไม่ได้โมทอไม่ได้รู้จะได้โมทอสักขวดหนึ่งแบบติดติดไม้ติดมือไปอีก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เอามีอีกไหมของอ่ะไม่น่ามีนะ ไปนะไม่มีอีกนะของอ่ะ ไปดีกว่า ประตูเปิด โอ้
Yoo-hoo!
อู้หิ่งห้อยคะ
Fireflies! Cure for mankind over here.
ยารักษามนุษยชาติมาแล้ว
Anyone?
อย่าดูเรียกสิมีใครอยู่ไหม
Let's keep it down until we figure out what's going on.
เงียบ ไว้เถอะนะจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่เดี๋ยวเปิดจะคลิกเกอร์จะเดี๋ยว อ่านทำอะไรเดี๋ยวทำไม cutscene ทำไมไม่ขึ้นให้อ่าน
Nothing useful.
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
Ain't nothing here but a bunch of medical mumbo jumbo.
ไม่รู้ไม่ไงนอกจากอุปกรณ์การแพทย์ที่ไร้ประโยชน์จริง
I don't get it.
ๆไม่เข้าใจเลยอ่ะ
Looks like they all just packed up and left in a hurry.
ดูเหมือนว่าเขาจะหอบข้าวของแล้วหนีไปเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย
Maybe not all of them.
อาจจะไม่ทุกคนก็ได้
Stay close.
อยู่ใกล้มานะ ทำอะไรอ่ะน่ะ เขาทำอะไรกันน่ะข้างบนนั้นอ่ะเสียงดังจัง แต่ก่อนอื่นอ่ะก่อนไปดูอ่ะของมีไหมมีของให้หนูหรือเปล่าอยากได้ของจังเลยเนี่ย ของกูอยู่ไหนของกูไม่มีเลยเยี่ยม very good ไม่มีอะไรเหนือไปกว่านี้อีกอะ โอ้ยห้องนี้ปะเนี่ยอยู่ไหนวะฝั่งนี้ไอ้นี่มันลิฟต์นี่หว่า ฝั่งนู้นเหรอ เอ้ยประตูนี้เปิดได้ปะ นี่ไงเปิดได้ด้วย ไม่ได้ที่ที่นี่เหรอที่เสียงดังอ่ะโน้ที่นี่พี่ มีของมีมีของให้ปลายด้วยเว้ย หมายความว่าไงวะ มีมีอิฐให้เก็บแต่หมายความว่าไงวะรู้สึกไม่ดีแปลก เก็บดีอิฐอ่ะเอ้ยอิฐเก็บดีเออ แล้วก็ปีนข้ามไปด้วยไปหาของฟาร์มหน่อยมีอะไรไหม อะไรอ่ะเปิดได้เหรอหรือที่บันทึกเสียงเหรอ อ่ากดไปเพื่อเล่น
We lost two more guards to infected attacks.
เราเสียวิญญาณไปสองคนให้กับผู้ติดเชื้อนะ
They're about to go have another goddamn meeting about the safety of this lab.
พวกนั้นจะจัด ประชุมเพื่อความปลอดภัยกันแหล่ง ของแรกไปอีกรอบหนึ่ง
All of our equipment is here.
อุปกรณ์ทุกอย่างของเราอยู่ที่นี่แล้ว
All of our data is here.
ข้อมูลทุกอย่างเราก็อยู่ด้วย
All the personnel have gotten used to living here.
คนของเราก็อยู่ที่ นี่กันจนเคยชินแล้วด้วย
I'm gonna run another test.
ฉันจะ ไปลองทดสอบอีกรอบ
Otherwise, this incompetence will drive me insane.
ไม่งั้นมันก็ คงจะไร้ความสามารถได้เลยอะ
We lost two more guards to infected attacks.
กดผิดปุ่ม เอ้ย ผมกดเล่นซ้ำ
They're about to go have another goddamn meeting about the safety of this lab.
เหมือนเมื่อกี้เห็นเป็นปุ่มอะไรแบบว่าไอ้กดได้
All of our equipment is here.
ไปได้ปะ
All of our data is here.
คิดไปเองเปล่า เว้ย
All the personnel.
อื มอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่ไง เปิดได้เปิดพบกับของฟาร์ม ขอบคุณมากๆเลยครับ อ๋อสลับขวดโอเคผมรู้ว่าเป็นคืออะไรไป เกมนี้แม่งไม่ค่อยมีของไอ้ฟาร์มไปเจียกระสุนแม่งไม่ใช่ไม่มีให้เลยเวลาหลังมาเห็นแล้วเนี่ยของไม่มีกันแหละ คืออยากได้กระสุนเพิ่มบ้างหน่อยอ่ะน่าจะให้มันแบบกระสุนมันได้เยอะหน่อยนะมันจะได้แบบสนุกสนุกหน่อยไม่ต้องแบบไม่ต้องมาเตียวน่าจะไม่น่าจะไม่ทางเรื่องเลยหรอกจะเตียวก็ได้จะบู๊ก็ได้ อย่างนั้นอ่ะมันจะสนุกดีเว้ยแต่ว่าตอนนี้คือของแม่งแค่ไม่มีให้กูเลยเนี่ยกระสุนปืนอย่างเงี้ยคือกูต้องบู๊เหมือนแบบ บังคับว่า stealth นะบังคับ stealth นะแต่ว่าถามว่าสนใจไหมก็บู๊ได้แหละน่าจะบู๊อ่ะ ก็วิ่งไปต่อยเอาวิ่งไปจับแบบหมัดมวยวิธีหมัดมวยอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็เล่นยากหน่อยนะในช่วงแบบช่วงท้ายเกมอ่ะพูดเลยเล่นยากอยู่ทำไมวิ่งไม่ออกวะ โอ๊ยทำไมวิ่งไม่ออกอ่ะเออเนี่ยวิ่งออกละอะไรอะไรอะไรหลังกู เอ๊ะยังไม่ได้เปิดนี่พบกับของขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบคุณครับไป เปิดประตู มีอะไรอีกอ่ะ หืม ยา แล้วขาดยาอีกห้านี่เออขาดยาห้าเราก็จะได้ไออัพเลือดเพิ่มละ ดีละดีละผมอยากอัพเลือดเพิ่มมาทีนึงตอนเนี้ยเราจะได้ไปบู๊สนุกสนุกหน่อย
There are no bodies.
ไม่ใครอยู่เลย
That's good,
มันคือเรื่องดีๆใช่
right?
ไหม
We find out where they went.
ถ้าเราไม่เจอพวกนั้นไปไหนก็แย่ดิ อ่าอันนี้หมดแล้วเปลี่ยนเป็นปืนนี้ reload กระสุนได้เรียบร้อยเลยปะผมว่าต้องมีบูผมว่าอย่างนั้นนะเพราะสึกมันบอกมาอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยเศษเหล็กขอบคุณครับ ผมว่าต้องมีบูเว้ยเสียงเมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงไอ้นี่ก็ได้ฮะผู้ติดเชื้อก็ได้ผมว่านะ อาจจะผู้ติดเชื้อส่งเสียงดังก็ได้แบบว่าสักอย่างนึงอ่ะเออ ประตูมีกูไม่ข้ามกูโดดข้ามมาต่างก็ได้เสียเวลาข้ามประตูเปิดประตูไม่เปิดช้าที่บาทเลย แต่ไฟยังติดอยู่เลยอ่ะผมว่าอะไรอ่ะ ขวด ขวดธรรมดากูก็นึกว่า Molotov ไอสัตว์ แม่งเอ้ยนึกว่า Molotov ไอ้บ้า แล้วก็เปิดเก็บไปด้วยไงประเด็นอะ ไฟเนี่ยไฟติดอยู่เลย เหมือนแบบเหมือนเพิ่งออกไปได้ไม่นานเองมั้งเนี่ยหรือแบบ ไฟมันไม่ได้ติดถาวรอะ อันนี้เพิ่งออกไปมั้ง อะไรอะ ไฟเฟรของเชื้อร้ายต่อตัวในสมองผู้ป่วยอ๋อ ก็เพราะมีเราทำยารักษาแล้วนี่อย่างนั้นอ่ะเออ ก็ดีนะถ้ามียารักษาก็ดีขึ้นนะ แล้วว่าประตูบานนี้เปิดไปพบกับ cutscene ชัวร์ นั่นไง ลิง โอ้พระเจ้า เยอะด้วย เสียงที่ดังเมื่อกี้คือเสียงลิงเหรอ ถาม จริง
Well, at least it ain't clickers.
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เกอร์นะ โอ้โหใช่ค่ะ
Yeah. No fireflies either.
คือ ไม่ใช่หิ่งห้อยด้วยเหมือนกันคือเสียงดังเมื่อกี้คือเสียง ลิง
Well, maybe in all that research, they turn into fucking monkeys.
อันนี้นะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลิงได้ยังไง เชื้อรามัน ไม่ได้เป็นลิงเลย
Keep searching, we'll find something.
หาแล้วไปกันนะเราจะได้เจออะไรก็ได้ ก็จริงนะเราจะเจอของดีของฟ้าแบบ เนาะๆหน่อยแต่ว่าของแม่งไม่มีอะอะไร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 ที่บันทึกเสียง เราว่าเปิดไปด้วยเดินไปด้วยได้ว่ะเปิดไปปุ๊บแล้วก็เดินดีกว่า
That's four pallets of lab equipment all packed up and ready to go.
เก็บ อุปกรณ์แลบสี่พร้อมขน ย้ายแล้ว เอาจะย้ายไปไหนอะ อ้าวเอ้ยฟังไม่เสร็จเลย เปิดฟังอีกได้ปะ ไม่ใช่ปุ่มนี้ อ่าเครื่องเครื่องอัดเสียงห้องแลบเปิดฟังอีกรอบนึง
That's four pallets of lab equipment all packed up and ready to go.
อุปกรณ์แลบ คือครั้งที่สี่พร้อมขนย้ายแล้วเว้ย อ่า ทำไมอ่ะ
Now,
ทีนี้
big question is, what do we do with all you guys?
คำถาม ก็คือเราจะทำอะไรกับพวกแกดีล่ะ
They say the tainted batch needs to be put down.
เพราะนั้นบอกว่า ต้องเอาตัวอย่างเปื้อนเรา ต้องฆ่าทิ้งรู้ไหมท่านบอกว่าอะไร
You know what I say? I say screw that.
ช่างหัวแม่งสิ วะ
Made a bigger sacrifice than you, right?
ใครจะ สละมากกว่าพวกแกดีอีกอะจริงไหมล่ะ
Anyone deserves to run free out there.
ถ้ามี ใครควรจะโอกาสวิ่งหนีออกไปก็เป็นเอ้ยอ๋อลิงนี่ว่า
Hey, easy! Shit.
ชิบหายละ ลิงติดเชื้อเหรอ
Oh no.
อมอ๋อลิงมันเอาสอดกับลิงโอ้ไม่นะ
Bit me.
กัดกูด้วย ฮะ
Oh my god.
แบบว่าลิงติดเชื้อเหรอ ชัวร์เลยอย่างนั้นอะลิงน่าจะติดเชื้อป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เออแล้วมากัดคน เลยต้องออกกันชัวร์เลยว่ะ แต่เขาเตรียมพร้อมขนย้ายขนย้ายที่อะไรขนย้ายของไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นก็ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกมั้งไม่รู้สิ อยากเจอแล้วอะว่าแบบสรุปแล้วเขาไปไหนกันต่อวะ สงสัยแล้วฉันเริ่มสงสัยแล้วไปไป ห้องนี้ก่อนอื่นมีของไหมพวกนี้มีมีมีเกือบพลาดแล้วเกือบพลาดแล้วอุ้ยของเยอะด้วยเกือบพลาดแล้วโอ้โหเสียดายเลยถ้าพลาดดีเนี่ย แต่ค้าอะไรไม่น่าเลยอ่ะเสียดายจังเลยและเสียดายมากๆเลย อะไรอ่ะบล็อกอีกแล้วเหรอ แบบของบล็อก บล็อกกูอีกแล้วเหรอ เข้ามา เอ้ยอะไร โอ้ นี่ไงคนนั้นแน่ๆเลยเว้ยผมว่าน่าจะใช่ขังตัวเองในห้องนี้ดิ คือมันเสียงอันสุดท้าย เออตายไป แล้ว
You're looking for the fireflies.
ถ้าพวกคุณตามหากลุ่มหิ่งห้อยพวกนั้นไปหมดแล้วเว้ย
They've all left.
Yeah, no shit.
เออไม่บอกก็รู้แล้วเว้ยกูตายแล้วเนี่ย
Dead. Or I will be soon.
มันก็กำลังจะนะ
Got me some time to reflect.
อย่างน้อยก็จะ มีเวลาพักหน่อยทบทวน หลายปีมาแล้วที่เรารู้สึกเหมือนกับเราเดี๋ยว
Been years that felt like we were... Fucking thing was a giant waste of time.
ทั้งหมดแม่งสูญ เสียเวลามากๆเลยเฮีย
I'm not gonna do this anymore.
ไม่ทำอีกแล้ว
Come on.
ไม่เอานะต้าตามมา
You for the others.
คนอื่นพวกนั้นย้ายไป
They've all returned to Saint Mary's Hospital in Salt Lake City.
ที่โรงพยาบาลแม รี่ในเมืองซอตแลก
You'll find them there,
คุณจะไปเจอเขาที่นั่น
still trying to save the world.
อ้าว พยายามช่วยเหลือโลกใบนี้ต่อไป เออ
Good luck with that.
ขอให้โชคดีแล้วกันนะเพื่อน
Do you know where that is?
รู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนอะ
I know the city.
รู้จักเมืองนั้น
Is it far?
ไกลไหม
It ain't close. I mean, on horseback.
ไม่ไกลอะ หลังแบบโคตรไกลอะไร
What?
คนเหรอ
Fireflies?
Get down!
ล้มแล้วโอ้ย ชิปกูว่าแล้วทำไมมันมี ไฟ
The fuck are these guys?
ใครกันเนี่ย
It don't matter.
ไม่สำคัญ แล้ว
We know where to go. Now let's get the hell out of here.
รู้ว่าต้องไปที่ไหน ทีก็ออกเลยละไปเลย แต่ก่อนจะออกเนี่ยคือกูไม่มีของแล้วกูก็ต้องรักษาตีสักหน่อยละกันไม่เอาให้เต็มไปเลย ว่าจะไม่ว่าจะไม่รักษานะแต่แม่งมีมีคนมาบุกอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาปะล่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกดผิดปุ่มกูกดผิดปุ่มกูกดผิดปุ่มกูกดผิดปุ่มมึงเอาไปแดกก่อนไอ้ฝัดกูกดผิดปุ่มไอ้เหี้ยนี่ขวานมา มาเอาขวานเพื่อมึงไปแดกนี่ไง อร่อยไหมบอกกูด้วย แม่งเอ้ย hunter อีกแล้ว เอ้ยอะไรอะไรผ่านอะไรอ๋อหิน เอามาปาดิโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมึงยิงปืนใส่กูด้วยเหรอ ครับของไว้ด้วยเหรอครับอะไรได้บ้างวะ
Ellie, cover me!
เอ้ย มีเวลาคาบของเลยนะกูเนี่ย cover ไหนลี่มาปะล่ะ มาปะล่ะถามแค่นี้ว่ามาปะล่ะ ถามแค่นั้นแหละเอ้ยอย่าอย่า hunter มาแม่งมาเร็วมากแหม ลูกซองเอลี่ฝากครบหน่อยขอบคุณครับ กดผิดปุ่มเมื่อกี้เห็นอะไรวะปุ๊บปะโอ้ยเฮีย อ๋อลูกซองวิ่งยัดใส่ลูกซองไปเลยที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกันหรอกนะแล้วกูทำมาทำเฮียอะไรเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย มา อยู่ไหนกันมาเลยพวกมึงอ่ะ นี่ไงกูเปิดก่อนกูได้เปรียบกูเยอะมากเดี๋ยวเราไม่ได้รีปุ่มนี้ไม่ได้รีโหลดปุ่มนี้ไม่ได้รีโหลดปุ่มนี้ใจเย็นเจน เจนใจเย็นเจนเจนอย่าเพิ่งโลกเอลี่ครบหน่อยเอลี่ แป๊บนึงนะขอครับเพิ่มแป๊บนึง พวกมึงนะพวกมึงเจอกูแน่ไหนกูดูปืนสิเอาอะไรดี เฮ้ยอ้อมเหรอจะจะตีขนาบข้างกูเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้นี่ก่อนมา เฮ้ยก็ผิดปุ่ม เอ้ยอยู่ไหนอยู่นี่นี่เองหาพอดีเลยแต่ก่อนอื่นขออนุญาตหากำบังแป๊บนึงแล้วก็รีเลือด อย่าเพิ่งมายุ่งกับกูตอนนี้ เอออย่าเพิ่งมายุ่งกูว่าพูดอย่าเพิ่งมายุ่งไอ้เชี่ยนี่นี่ จะเอาปะจะเอาปะล่ะจะเอาก็แค่ก็แค่บอกมาว่าจะเอาอ่ะพร้อมใส่ของเต็มที่อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะฮะ ติ่มนี่ว่าเราอ่ะเอ้ยอยู่นู่นเหรอ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะจะไปไหนสัตว์อีกตัวนึงอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมมึงจะไปไหนมานี่ พวกมึงเนี่ยมาบุกกูถึงที่นะไอสัตว์เอ้ย ชดใช้อะไรชดใช้อะไรพวกมึงสิต้องชดใช้มาบุกกูถึงที่จะให้กูชดใช้กูต้องชดใช้อะไรฮะ โดดลงไปเลยได้ไหมอยากโดดลงไปเลยมากเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วจารานิมู โอ้ยเดี๋ยวเยอะเยอะชิบหายเลย Molotov เลยแล้วกันไม่ไม่มีระเบิดดีกว่า เอาของดีของฝากให้พวกมึงเอ้ยเอาไปกินระวังของนะครับ ไม่ระเบิดเหรอ นี่ไงโอ้ ตายไปซะมึงอะเลือดเลือดก็ไม่มีไงประเด็นอะ อยากเขาหนีไปได้ แต่พวกมึงแม่งมาบุกกูถึงนี่เลยนะเนี่ยเอ้ยยิงไม่โดน จอยมันยิงยากครับพี่ใจเย็นๆครับไปแล้วกัน บุกฝ่าฝ่าดงจารานิโม ไปแล้วโว้ย อ้าอย่าเดี๋ยวเยอะเยอะอ่า ท่อแป๊บเฮ้ยเกลียดท่อแป๊บไปจริง มันเยอะจังวะ ไม่มันเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหกูจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้กูเหนื่อย ต้องต้องมาเตลจริงเหรอ คือแม่งแบบโคตรเยอะอ่ะ เอ้ย มันมีวิธีอื่นไหมเนี่ยแล้วไม่ก็ถามไปว่ามีของให้กูไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีด้วยเอาฟาไนเลยปะล่ะรอจอฟาไนเลยปะล่ะ รอมันเอลี่อะบางเอลี่มันต้องโผล่มาแน่นอน เพราะฉะนั้นกูก็ส่องไว้รอแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขยับใช้เป็นเมาส์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงยากเดี๋ยวมันยิงโดนเอาแบบเน้นๆมันมาแล้วนะ มันมาแล้วไม่โดน มาเอาจริงเอาจังแล้วมา โผล่หัวออกมา โผล่มาอีกตัวหนึ่ง มันยังไงล่ะฮะมันยังไงมันยังไง มันยังไงมันยังไงหมดยัง โอเคเยี่ยมครับ พร้อมกับต้องมารีเลือดอีกแล้วเยี่ยมจริงๆรีให้เต็มไปเลย จริงๆไม่ได้ใช้ได้ใช้ก่อนนี้อะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันขอรีเลือดก่อน โผล่หัวมาโผล่หัวออกมาหมดยังตายห่าหมดยังหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วก็ดีไปไป ถือลูกซองไว้ประชิดตัวเลยกันไป ง่ายดีฮะวิ่งโจวิ่ง มีอีกมันมีอีกมันมีอีกเอ้ยยังไม่หมด โอ้โห แหมรอหัวกูด้วย โผล่หัวมาไอ้หนุ่ม โผล่ไม่โดนไม่โดนไอ้เจนยิงไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยโผล่ออกมาไอ้หนุ่มไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ reload แป๊บนึงให้ของไว้อะไม่ใครเหรอ มาเอาเอาอิฐมานี่ เอ้ยอันนี้มีอะไรอะ มันมันปลาอะไรอะไฟเหรอเขาเรียกเขาเรียกอะไรวะเฮ้ยของกระสุนเออเอาปืนเออปืนนี้ไม่ยิงกันได้ดีกว่าเออ เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนแป๊บนึงเอาเอาปืนนี้ออกแล้วก็เอานี้มาแทนแต่ว่ามันไม่มีอันนี้ดิครับประเด็นอะมันไม่มีตะโคเอ้ยไม่ใช่มันไม่มีโอ้ยเหี้ยโอ้ย ตรงหน้าต่างนั่นเอ้ยอย่าอืมเอากูอีกแล้วเล่นกูกันอีกแล้วพวกมึงเนี่ย ย่ออย่ากดผิดปีดเจนจะตายหาว่าพวกนี้แหละ นี่ไงวู้ฮู้ คมคมไป คมคมไปด้วยใจ controller นี่แหละ คมคมไปเลย แล้วก็ถืออิฐมาพร้อมยัดประชิดตัว มันอยู่ไหน มันมาอีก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  นั่นไงตรงไหนอะ พวกมึงอยู่ไหนกันนะฮะ เอลี่เอลี่ถอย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  ไปไหนแล้วอะเอาอีเต็มแล้วโอเคไม่มีของเลยวะแถวเนี้ย เฮ้ยอะไรอะขวดอะไรอ๋อขวดอะไรนะ กูไม่ได้ซ่อนพวกมึงอะไรไปไหนกันอ้าวเฮ้ย นี่ไงมึงนี่ไง ซาลาดพาอีตัวนี้อยู่ไหน ไปไหนแล้วอะ ว่ามันมีตัวหนึ่งนะมันไปไหนแล้วอะ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บขวานเหมือนกันเปลี่ยนเปลี่ยนขวานก่อนเปลี่ยนขวานก่อนเอาขวานไปที่ตัวอะไรฮะเพราะว่าน้ำมันมันแรงกว่า มันมีขวานอีกอันหล่นตรงนี้ใช่ไหมใช่กดผิดปุ่มอีกแล้ว ทำไมชอบกดผิดปุ่มมันเนี่ยกดผิดบ่อยๆเก็บขวดขึ้นมาไม่ไปปาใส่หัวมันแล้วก็เดี๋ยวเอาขวานเจาะหน้า แต่ตอนนี้คือข้างล่างแม่งก็เยอะคือแม่งเยอะทั้งตึกเลยเว้ยตอนเนี้ย แล้วคือกูจะออกไงเนี่ย ไหนกันแล้ววะหาไม่เจอได้ประเด็นอะ คือมันมี flare ดิไอที่อยู่บนพื้นอะแล้วมัน เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวลูกซองเหรอ นี่ไงมึงคิดว่ากูไม่มีลูกซองเหรอฮะ เอ้ยจอยเอาเน้นๆเอาเน้นๆเปลืองกระสุนมาเปลืองกระสุนเอาเน้นๆก่อน ไหนอีกอืม โอ้ยก็ส่ง scope แม่งยิงอย่างยากเลยนะ โอ้ยไม่โดนว่าแล้วอีไม่โดนอีกแล้ว ฝากโค้ชมาเอลลี่ เพราะว่ากูจะวิ่งมาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าบอกว่าอย่ายิงรัวอย่ายิงรัวกูไม่มียามาคิวตัวเอง เฮ้ย โอ้ยชิบหายเสร็จแล้วล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตกก็ตกก็ตกอย่าอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู มึงนะมึงจะเล่นกูเหรอเอลลี่เปล่าเหรอเอลลี่มีปืนไม่ใช่เหรอลูก ช่วยกูหน่อยสิ ตีไงมึงเอาโอ้ยตก โอ้ยเหี้ยอะไรอ๋อพระเจ้า เหล็กเสียบหลังเหรอ โอ้ชิบหายเอ้ย ป้าเอ้ยเอลลี่ โอ้โหปีนลงมาเมื่อกี้ก็ไปท้ายที่ว่าโอ้โหเหล็กเสียบหลังกูด้วย เอาแล้วแก เอ้ยอย่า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 บอกว่ากูต้องครบอ่ะเอ้ยเอาใครเอาใครประตู ชิบ หายกูละ
What, what do you want me to do?
อยากทำอะไร ไปก่อน
What?
ไปอะไรไปก่อน นี่อย่าพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะโอ้ย บ้าเอ้ย
Oh man.
ให้ตายเถอะ
Joel?
โจ เอาไงดีวะเนี่ย
Oh.
โอ้ดึงดึงฉันออกไป
Okay.
โอเคนะแน่ใจเหรอวะดึงได้จริงเห รอ
All right, you ready?
พร้อมนะ
One,
หนึ่งสองสาม
two, three!
อ้ออ้อโอ้ โอ้ย
Here.
อุ้ย เหล็กแทงไปมาก่อน
Okay.
โอเคค่ะ โอ้โห โหเจ็บอะ
I don't see anyone.
ไม่เห็นใครเลย
Let's go.
ไปกันเถอะวิ่งไม่ได้ด้วยฮะ โห ตายแล้วสมจริงจัด
Joel?
โจ
How are we doing?
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Can you handle the window?
ถ้ามาต่างไหวไหม ไหวอยู่ไหวอยู่
Okay.
เอาเลยโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เรียกว่าไหวเหรอโอ้โห
Jesus.
พระเจ้า
Come on, move!
เร็วเข้าไปแล้ว โอ้โหมึงมาอีกแล้วเหรอ เห็นอีกแล้วโอ้โหเลือดกูก็ไม่มีกูเจ็บ
Come on, man.
ออกมาเหอะพวกเอาละ
All right.
กูจะอ้อมอยู่ตรงนี้แล้วกัน
Just stay here. I'm gonna flank this asshole.
ขออ้อมไปหาสารชั่วนี่ก่อนเอลลี่ โอ้ยกู ต้อง
Those were my friends you killed.
อ๋อกูพลิกไปไม่ ได้เหรอ
Come on out. You want to do this the hard way?
ก็แค่พลิกนิดเดียวแม่งยิงเหรอวะ สวย
You little bitch!
มึงทำอะไร ทำอะไรเอลลี่ เอ้ยไหวไหมเนี่ยโจ โหตายแล้วเหล็กเสียบอย่างนี้ โอ้โอ้เลือดจะหมดตัวมันนะไอ้ตายสิ
We gotta get you out of here.
ต้องเอามาจากที่นี่ ยังไงอะ เอลลี่มึงพยุงลุงไม่ไหวหรอกลุง ตัวมันใหญ่
You're not okay, Joel!
ไม่เป็นอะไรกันที่ไหนล่ะเฮ้ยเอ้ย ขนาดนี้ไปเถอะนายเร็วๆ
Come on!
สภาพอย่างนี้บอกคุณเร็วๆอีกเหรอจะไปยังไงเนี่ยโอ้โหโอ้ต้องพิงกันน่ะ อาการหนักมากอะไปเร็วหูหน้ามืดหน้ามืดแล้วแย่แล้วอันตรายเนี่ย
Move it! There's no one here.
ไม่มีใครอยู่แล้ว
Hurry.
เร็วเข้า กูอยากจะรีบอยู่อะแต่ว่ากูวิ่งไม่ได้สภาพอย่างเงี้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ย
You're doing good. Just keep at it.
ทำไมแล้วค่อยๆไปอดทนไว้ก่อน
I'm coming.
Through these double doors.
เออก็ไปประตูนู้นนี่ โอ้ยโอ้พระเจ้า
Here, lean on me.
มาเร็วมาเร็วพาหนูไว้ไม่ไม่ ต้อง
Well, can you walk?
มึงเดินไหวเหรอเออกู ไหวนะ
Then fucking walk!
ก็เดินสิโว้ย พยายามอยู่ไหมล่ะเอลลี่ มึงก็มึงบอกกับคนเจ็บอย่างนี้เดี๋ยวโอ้โหตายแล้ว
Come on.
โอ้เร็วเข้าเร็วอยู่ครับ โอ้
There's the exit.
เป็นไงทางออก เออจะล้มจะล้มเร็วๆอีกนิดเดียว
Just a little bit more, come on.
ไหวไหมเนี่ยโจไหวจริงใช่ไหมเนี่ยมึงจะไม่ล้มแบบหน้าพาดฟื้นใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
Hey.
เอ้ย โอ้ยหนักโจ
Joel?
Behind you.
ข้างหลังโอ้โหเป็นร้อยอะไรนะ
Ellie!
เอลลี่อ้าวชิบหายละ
Stay the fuck back!
The kid's got a gun! Watch out!
เอ้ยเด็กมีปืนระวังอุ้ยอุ้ยเอลลี่โอ้โหโอ้ย
Hey!
ชิบหายละชิบหายละ
Shit!
เอ้ยอย่าอย่าทำน้อง
Oh!
เอ้ยอย่าสวยสวยสวยเอลลี่สวยมากโอ้ยเกือบไปละ
Joel.
โจ ไม่ไม่ไม่ยืนขึ้นยืนขึ้นก่อนโอ้แย่อาการหนัก
Here, stand up.
มาก
Put your arm around me.
หลบไป ไว้เอาละไปกัน
All right,
เถอะ
let's go.
ไปไปไป อาการหนักมากโจเรื่องมันออกไปเยอะฮะจริงๆเวลาเจออย่างเงี้ยมันบางทีไม่ควรถอดออก
I swear to God,
เว้ย
I get you out of this,
บอกเลยนะถ้าคุณออกจากนี้ได้
you're so singing for me.
ตอนร้องเพลงกูฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสภาพอย่างนี้จะให้กูร้องเพลงอีกเหรอ
You wish.
ฝันไปเถอะนะ คือเอาจริงอะเวลาเหล็กเวลามีอะไรเสียบร่างกายเราอะเราไม่ควรเอาออกเว้ยเราควรไปหาหมอแต่ว่าสภาพอย่างเงี้ยมันไม่ออกไม่ได้ไง
Wait here.
รอนี่นะเดี๋ยวเปิดประตูให้เออค่อยๆนะ
I'll get the door.
Take your time.
เร็วๆเร็วๆมาแล้วมาแล้ว
Come on.
ใช่ตามหลักอะฮะเวลาเราโดนอะไรแทงอะเราไม่ ควรเอาออกเว้ยเพราะมันห้ามเลือดไปเลือดมันจะไม่ไหลเยอะขนาดเนี้ย
There you go.
เออถ้าทำแบบเงี้ยเลือดมันจะไหลเยอะโอ้ อะไรวะน่ะชิบหายแล้วสวยเอลลี่สวยเชี่ยนี่ยุ่งกับม้ากูไอสัตว์
Come on.
เลยเข้านะ
Just
แค่
get the horse.
ไปที่ม้าเออได้นะเอาม้ามาโจมึงขับม้าไม่ไหวสภาพอย่างเงี้ยมึงขับม้าอย่างนี้ไม่น่าไหวแล้วเนี่ยจะร่วมก่อนดิ
Can you get on?
ขึ้นไหวไหมโอ้แย่แล้วอาการหนักมากโอ้ยขับม้าไหวเหรอสภาพอย่างเงี้ยจะไม่ล้มคาม้าเหรอวะไปเร็วโอ้ขับไหวอยู่เหรอโอ้ยนึกว่าจะตายไปแล้วดีแล้วฮะอย่าเพิ่งตายเลย <laughs> โอ้
Think we're safe.
เราว่าหนูว่าเราปลอดภัยแล้วล่ะ
Joel?
โอ้ยล้มล้มล้มเลย
Joel?
โอ้ยเฮ้ย
Shit.
ชิบหายแล้วโจ
Joel! Oh,
เอ้ย
get up, get up, get up.
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสิ
You gotta tell me what to do.
บอกดีต้องทำอะไร
Come on.
ไม่เอา นะ
You gotta get up.
ลุกขึ้นสิโว้ยโจโอ้ฤดูหนาวไว้หรอผ่านไปเกือบฤดูเลยน่ะโอ้อ้าวแล้วโจ
Joel?
skip skip time skip มาอย่างนี้เหรอวะเอ๊ะ time skip ไปเหรอฉากเดี๋ยวฉากนี้มันเหมือนเคยเห็นในมีมฉากยิงกระต่ายปะวะเออใช่จริงด้วยฉากยิงกระต่ายน้องน่ารักน่าสงสารน้องอ่ะน้องต้องโดนยิงแน่เลยนั่นเนี่ยเรียบร้อยผมเคยเห็นเป็นมีมอยู่อ่ะผู้ที่ผู้หญิงเห็นฉากนี้แล้วกรี๊ดอ่ะเห็นมีมมันอยู่อ่ะมาจากเกมนี้นี่ก็ว่าอยู่โอ้
Oh,
เอลลี่
this won't last very long.
เออน่าจะกินได้อีกแหละเอ้าแล้วโจล่ะโจไปไหนอ๋อวางโจไปไหนอ่ะโจ
You'll just startle it.
เออยังไงไม่มันตกใจเอาเปล่าถ้าแกไปด้วยอ้าวเล่นเอลลี่เหรอเอ้ยเล่นเอลลี่เหรอว้าวค่อยๆค่อยๆอย่าบอกรอดูยิงอ่ะฉากจริงเสียงเสียงอะไร clicker เหรอ
Where'd you go?
ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวโอ้โหไม่มีไม่มีอะไรเหรอโอ้โหมันยังมีของอยู่ดีว่าแต่ว่าเราอะไม่มีของติดตัวเลยตอนเนี้ยแต่ว่า part นี้ขอจบไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดดิ่งด้วยจ้าขี้หมานะสักนี้ไปนะบ๊ายบายสวัสดีทุกคน
Duh.